ไหน ไหนจ๊ะ เบบี้
ไหน
ไหน <laughs> มันปลาว่างปลาไป ปลา โอ้เอ๋
ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย วันนี้มาพามาเที่ยวน้ำมูล
วันนี้พามาดูมอง
พามาดูตาข่ายนะคะ จะมาหรือเปล่า อันนี้เป็นพื้นที่สามแล้วนะคะ นี่เป็นพื้นที่สามแล้ว เราก็ได้ปลามาเต็มรำพอสมควรนะคะ ก็ได้ปลามาเยอะ ส่วนมากก็จะเป็นปลาหางแดงนะคะ
เพียน
ปลาตะเพียน ตัวใหญ่เด้อนะคะ ตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นตาข่ายพื้นที่สามแล้วนะคะ มาดูมาลุ้นกันนะ จะติดมากติดน้อยขนาดไหนนะคะ ก็พื้นนี้ก็เราก็ดูมาได้สักพักครึ่งทางแล้ว <laughs> ครึ่งทางแล้วนะคะ
หนึ่งตัวแล้ว
ติดมาสามตัวใช่ไหม สามตัวแล้วนะคะ เราดักไว้อยู่ห้าผืนนะคะ ก็มีสารพัดปลานะคะ ล่าสุดเป็นปลาตอง ปลาตองกาย
ตองปลาตอง
<laughs> ปลาตอง
น้องปลาฉลาม
ส่วนมากก็จะเป็นปลาตะเพียนนะคะ ดินดอกเล็กดอกเล็กนะคะ อยู่ข้างล่างเรือนะคะ เห็นไหม
ลุ้นเลิกๆมีลุ้นหรือเปล่า
มีรุ่นไหมนี่นะคะ
นี่ไง
ถูกแล้วนะคะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้าตัวที่
นี่คำเมืองของเราก็
ตัว
ลมพัด
ตัวที่สี่นะคะ ของพื้นที่สามมาแล้วจ้า เป็นปลาอะไรพ่อควาน
ปลาช้างเหยียบ
ปลาช้างเหยียบนะคะ
นี่
โอ้นะ หางสีขาว ถ้าหางสีแดงก็เรียก
เป็นปลาเก้งชาวไทยเขาเรียกว่าปลาเก้ง
หางแดง ก็ลมก็จะแรงหน่อยนะคะ
แรงแรงจังเลย
ลมแรงมากนะคะ โอ้ <laughs> อ่าสดๆใหม่ๆจากน้ำมูลเลย โอ้โห
พากระโดด
เดี๋ยว เดี๋ยวกระโดดออกจากเรือ ปลาสิกระโดดหนี
กระโดดโลดเต้น
มาดูกัน ถูกอีกหรือเปล่า
เหมือนหนักๆลุกลุกลุกเหมือนเหมือนเหมือนลุกลุกอู้ตะเพียน
หมุนหนักๆถูกอีกไหมถูกไหม โอ้มาอีกแล้วนะคะ
เพียนตะเพียน
ปลาตะเพียน
อึบ นี่จ้า
ปลาตะเพียนจ้า อ่ะ อันนี้ อันนี้มองสนิทนะ
แปดเซน
อันนี้ก็แปดเซนเหมือนกันนะคะ พื้นที่สาม อันนี้ก็ แปดเซนนะคะ ตาข่ายแปด เซนนะคะ ก็จะก็คือถูกตัวใหญ่เลย
จ้าตะเพียน
ปลาตะเพียนนะ ประมาณหกขีดนะคะ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห แข็งแรงมากนะ
ที่ขีด
แข็งแรงมาก นะคนตายเต็มเลย ขอบคุณนะคะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อนะคะ สั่งได้นะคะ ส่งได้ทุกบ้านเลย <laughs> ขายปลาออนไลน์ด้วยนะคะ <laughs> มีปลาเนื้ออ่อนด้วยนะคะ ติดปลาเนื้ออ่อนอยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ปลาเนื้ออ่อน
สองตัว
นอกนั้นมีแต่ปลา อ่า ตะเพียนหางแดง นะคะ แล้วก็ปลา ตะเพียนหางขาวนะคะ หรือปลาเอียงเขาเรียกอย่างช้างเหยียบ <laughs> พ่อควานบอกนะคะ ก็ ว่างๆนะคะ จากการนะคะ ดูแลน้องช้างนะคะ
แล้วก็หาอยู่หากิน
แล้วก็มาอยู่หาอยู่หากินนะคะ มาเล่นน้ำมูลนะคะ มาเที่ยวน้ำมูล พ่อควานก็นะคะ วางตะข่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนเย็น มารุ้นกันถูกอีกไหม ถูกไหม พื้นที่สามกำลังจะผ่านไป พื้นนี้ได้ประมาณห้าตัวนะคะ
โน่ เงียบกริบ
เงียบกริบ <laughs> มิสซีรี
มิสซิลีมีแต่ปาก
มิสซีรี
มิสซิลีคือแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว
โอ้นะคะ ขนาดห้า ขนาดแปดเซนนะคะ พื้นที่สามได้ห้าตัวนะคะ เราก็ยกมาผ่านมาแล้วสอง สองผืนนะคะ
มันหนักหนักมีลุ้นหรือเปล่านี
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยมาอีกแล้วนะคะ
่
มาเด้อนะคะ มองผัวเมียนี่ <laughs>
<laughs> นี่จ้า
โอ้นะคะ ตัวบักใหญ่เลยนะ
ประมาณหกขีด ห้าหกขีด
นะประมาณห้าขีดตาใสปิ้งเลยนะ
สองตัวโล
ยังเต้นเด้วๆอยู่นะคะ ยังเต้นเด้วๆอยู่ ข้างล่างก็ยังเด้วๆอยู่นะคะ สดใหม่จากแม่น้ำนะคะ
ไอ้กัดกล้วยแม่ก็บอกจ้ะ
มุดแม่มุดเหรอมุดแม่
นี่จ้า
นี่จ้า โอ้โหโอ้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  โอ้แข็งแรงมากเลย
สงสัยเพิ่งถูก
สงสัยเพิ่งจะถูกนะคะตาสายปิ้ง เราก็จะวางตะข่ายไว้เลยเนาะนะคะตอนเย็นเราก็จะมายกอีกทีนะคะ
ตอนเย็นแล้วก็มาเอาอีก
ตอนเย็นก็มาอีก
จะถูกหรือไม่ถูกไม่รู้
<laughs> ก็ต้องรุ้นกันเนาะนะคะถูกไม่ถูกมีวันหมานวันบ่หมานนะคะ
โอเค
ตอนนี้เราก็ได้ปลาเต็มลำเรือแล้วนะคะ
ได้หลายโลแล้ว
ได้หลายกิโลแล้วนะคะ
เกือบสิบโลแล้วมั้ง
สั่งได้นะคะส่งได้ทุกบ้านเลย <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่สี่กันต่อเลยนะคะ
พื้นที่สี่นี้ตาจะห่างเลย
พื้นที่สี่ที่ตาจะหาสิบเซนสิบเซนถ้าถ้าถูกก็คือถูกปลาตัวใหญ่เลยนะคะ
สิบเซน
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยนะคะ ปลาเต็มลำเรือเลยนะคะก็จะมีปลาเนื้ออ่อนประมาณหนึ่งกิโลนะคะที่ถูกที่ถูกแล้ว อยู่ใต้เรือของเรา ส่วนมากก็จะเป็นปลาตะเพียนหางแดงนะคะแล้วก็ปลาตะเพียนหางขาว ก็มาลุ้นพื้นที่สี่กันต่อนะคะ
อยู่แม่น้ำมูลได้ดี
สวัสดีจ้าสวัสดีน้องโมเจนะคะสนใจปลาหรือเปล่า
ทางนี้ก็จะไป เอาบอ
<laughs> ให้ปลาออนไลน์
ตัวละร้อย
ตัวใหญ่มากเด้อล่ะ นี่นะคะ หาอยู่ไหนนี่เราหาอยู่น้ำมูลแหละนี่
น้ำมูลน้ำมูล
น้ำมูลเด้นี่ น้ำมูล
ท่าทราย
ท่าทราย นะคะกำลังมายกพื้นที่สี่นะคะพื้นที่สี่ก็จะ ตาห่างหน่อยนะคะขนาดสิบเซนนะคะโอ
มันจะถูกไหมเนาะมันห่าง
้ สิบเซนนะคะถ้าถูกก็คือตัวใหญ่เลยนะคะตัวเป็นกิโลกิโลเลย
ถ้าไม่ถูก ถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูก
ถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูก <laughs> เพราะว่าปลาตัวใหญ่มีน้อยนะคะ
มันมีเยอะอยู่แต่มันถูกยาก
มีเยอะอยู่แต่ปลาถูกยากนะคะเพราะว่าปลาเวลาเขาอยู่ในน้ำแรงเขาก็จะเยอะนะ ตอนนี้เราก็ได้มาหลายกิโลแล้วนะคะยกมาผ่านมา
อู้
โอ้อะไรไม่รู้
มาแล้วครับ น้องแมว
โอ้มาแล้วไอไออะไรทำไมทำไม
น่ะ หลุดแล้ว
อะไรทำไม
นี่จ้ามาแล้วจ้าโอ้
มาแล้วจ้า พื้นที่สี่ตัวแรกของเรา
โอ
โอ้โอ้โอ้ลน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 
้
ดิ้นแรงนะคะแรงเยอะมากๆเลย สดๆใหม่ๆจากแม่น้ำนะคะ
อะไรไหมบ่ ไม่ต่อ
ตัวเลยแหละแต่ไปคอมเมนต์ปัดเหลีย
นี่จ้า
นี่จ้าเย่ ได้เต็มเรือเลย โอ้โอ้ตุก
ดู ยืดบ่ของดีหน่อย
<laughs> ตก <laughs> เออ
ฮะ ดูดูดูเคน
นู่นนู่นตก โอ้ย เจ้านี่เนาะ
สุดท้ายก็ไปไม่รอด
นี่เสือป่าจระเข้
<laughs>
โอ้ย สัญญาณปัดอยู่จริง
จำไม่หรอก
<coughs> โอ้ย
อะไรนี่ตรงสอง
อืม ตรงไปสหอยอะไรนะ
ตรงมือซ่องอะตรงไอ้ซอ
<laughs>
เกาะเกาะตะนัวไอ้ชื่อ สวยซอ กันที่ภาษา มา อ่ะ นี่ลึกมากเลยห้าเมตร
ความยาวห้าเมตรนะคะลึกมาก
ความสูง
สูงนะคะลึกกว่าหลังคาบ้านอีก <chuckles>